การดีไซน์ที่อยู่บนท้องถนนทุกวันนี้ยังถือว่าดูสวยงามอยู่ เข้าโค้งทุกโค้งอยู่หมดการขับขี่ดีมาก Mazda เนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการแถลงออกมาแล้ว สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ รถด้านหน้าเราวันนี้นะครับ นี่คือ Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP ตัว Fastback นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดระนองนะครับ เรามาทดลองขับคันนี้กัน เหตุผลที่เอามาจังหวัดระนองเนี่ยเพราะว่าจังหวัดเนี้ยมีเส้นทางเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ จะเหมาะการขับขี่ของ Mazda นะครับ เพราะว่ารถของ Mazda หลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาจะเน้นมากในเรื่องของการขับขี่ เรียกได้ว่าขับดีเนี่ยทุกรุ่นเลยดีกว่า ถ้าเป็นรถของ Mazda เนี่ยเรื่องการขับขี่เนี่ยถือว่าเป็นจุดดีของเขาเลยนะครับ รวมถึงเดี๋ยวมาดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันด้วย เพราะว่าเราได้ลองเติมน้ำมันหนึ่งถัง แล้วก็ใช้งานอยู่ในจังหวัดระนองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งถังเนี่ยได้กี่โล เพราะว่าตอนนี้น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมของตัว Mazda สาม กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้ว เราก็จะมีตัวเลือกเนี่ยให้เลือกในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรถไฮบริด รถไฟฟ้า อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีพวก อาร์ อี อี วี เข้ามาด้วย แต่ว่า Mazda เนี่ยยังใช้เครื่องยนต์แบบเดิมอยู่ก็คือ Skyactiv ก็เดี๋ยวมาดูว่ายังมีดีเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตัว Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้ครับ ก่อนจะไปทดลองขับกันนะครับ เดี๋ยวพาชมภายนอกภายในกันก่อนนะครับ ในตัว Mazda สาม ตอนนี้มีทั้งในตัว Sedan แล้วก็ตัว Fastback ซึ่งราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงตัว Carbon Edition เนี่ยราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเท่ากับว่าจะมีให้เลือกเนี่ยสี่รุ่นย่อยด้วยกัน แล้วก็เครื่องยนต์คันนี้แน่นอนสุดคลาสสิกนะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร Skyactiv หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิดเนี่ยสองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ถ้าลองสังเกตดูนะครับ แรงม้าแรงบิดเนี่ยไม่เยอะ ซึ่งรถ Mazda เนี่ยจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือช่วงตีนต้นเนี่ยจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงตีนปลายเนี่ยจะมีอัตราเร่งที่ไม่ได้อ่อนปลาย แรงปลายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ จะแตกต่างจากพวกระบบไฮบริดสมัยนี้ บางทีเนี่ยช่วงต้นแรงแต่ช่วงปลายเนี่ยอ่อน แต่ Mazda กลับกันช่วงต้นเนี่ยไม่แรงมาก แต่ช่วงปลายเนี่ยจะมีกำลังค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนขับขี่กันนะครับ ส่วนไฟด้านหน้าขอพูดถึงนิดนึงนะครับ เพราะว่าให้มาเนี่ยค่อนข้างเต็มระบบเลย อันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี คันนี้ให้มาหมดนะครับ แต่ว่าเขาตัดไฟตัดหมอกออกไป มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยสี่ตำแหน่ง แล้วก็กระจังหน้าบริเวณนี้นะครับจะเป็นสีดำ มันจะแตกต่างตัวซีดานนิดนึง เพราะว่าตัวซีดานเนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียม ตัวซีดานเนี่ยมันจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึง ดูมีความเรียบร้อยนิดนึง แต่พอเป็นตัว Fastback แล้วเนี่ยจะดูมีความวัยรุ่นมากขึ้น ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ นี่ก็โลโก้ Mazda อันใหญ่ๆตรงนี้ คันนี้มีกล้องรอบคันให้ด้วย กล้องรอบคันเนี่ยจะได้มาในตัว เอส พี คือรุ่นด้านหน้าเราเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าตัวรองลงไปเนี่ยเราจะได้กล้องมองหลังอย่างเดียวนะครับ การดีไซน์เนี่ยสวยงามเลยต้องยอมรับว่านี่ยังเป็นจุดเด่นของ Mazda นะครับ ถึงแม้ว่ารถหลายๆโมเดลของ Mazda จะออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่การดีไซน์ที่อยู่บนท้องถนนทุกวันนี้ยังถือว่าดูสวยงามอยู่นะฮะ อ่านี่ตัวนี้ได้มานะฮะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว สีนี่มันจะออกแบบเทารมดำนิดนึง ตัวซีดานมันก็จะได้เป็นสีเงินนะฮะเนี่ยขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับล้อขนาด สิบแปด นิ้วยางที่ได้มาเป็นของโยโกฮาม่าสีด้านหน้าเราอันนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับที่ออกมาในตัวของ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะฮะก็เป็นสี Platinum Quartz นะฮะแล้วก็มีการเพิ่มตัวของหลังคา Panoramic Sunroof มาให้ด้วย การดีไซน์ดูเรียบ แต่ก็มีความหรูหรานะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ อ่า นี่ แล้วก็มีกล้องซ่อนอยู่บริเวณนี้ เพราะว่าคันนี้มีกล้องรอบคันมาให้ เดี๋ยวไล่มาด้านท้ายเลยแล้วกันนะฮะ การดีไซน์ลองสังเกตดูคันนี้พอเป็นตัว Fastback เนี่ย หน้ามันจะยาว แต่ท้ายเนี่ยมันจะลาดลงมาแบบนี้ แล้วก็มีการติดสปอยเลอร์หลังมาให้ มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ไฟเนี่ยดูดุมาก มันจะเป็นวงกลมนะฮะเนี่ยชั้นข้างในเป็นวงกลมเหมือนกัน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เหมือนกันนะครับ สี่ตำแหน่ง พื้นที่เก็บของ มันก็เก็บของได้ระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้ดูแบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้น แต่เบาะแถวสองเนี่ยสามารถพับไปได้ หกสิบ สี่สิบ ก็ที่ได้ลองเดินทางมาเนี่ยก็ใส่กระเป๋าเดินทางมานะครับ สองใบก็ยังวางได้อยู่นะ ขนาดกระเป๋าเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดเล็กมาก ก็ถือว่าพอใช้งานได้ไม่ได้เล็กอะไรขนาดนั้นสำหรับตัวพื้นที่เก็บของหลังรถนะครับ ภายในก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Mazda เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของงานประกอบค่อนข้างจะทำมาได้เนียบแล้วก็ดูดี คอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันเป็นหนังนะสีดำวัสดุเนี่ยจะเป็น soft เดินด้ายสีน้ำตาล แผงข้างบนเนี่ยมันจะกึ่งกึ่ง soft เหมือนกันสัมผัสมันจะแบบยางๆนิดนึง แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด แปดจุดแปด นิ้ว แต่ว่าไม่ได้เป็นระบบ touch screen นะ จะต้องหมุนๆเอาเนี่ยมันจะมีจุดควบคุมอย่างนี้ก็หมุนๆใช้งานแล้วก็คลิก ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ใช้งานแป๊บเดียวก็สามารถปรับตัวได้ ส่วนขนาดหน้าจอมันไม่ได้ใหญ่มาก สมัยนี้รถหลายคันหน้าจอค่อนข้างใหญ่ สิบสี่ นิ้ว สิบห้า นิ้ว แต่ถามว่าโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้มันเล็กไปไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการวาง layout ของหน้าจอเนี่ยมันจะเอนมาหาคนขับนิดนึง คือเขาจะเน้นมาก cockpit เนี่ยในช่วง ส่วนของคนขับเนี่ยทุกอย่างมันจะโอบล้อมเรานิดนึงทำให้รถเนี่ยมันดูน่าขับขี่มากขึ้นเพราะว่า Mazda เนี่ยเขาจะเน้นอยู่แล้วเนาะในจุดของคนขับรถโดยเฉพาะนะฮะอย่างตรงนี้ไล่ลงมาเนี่ยก็แอร์นะครับปรับแยกกันซ้ายขวาอิสระแล้วก็ด้านล่างจะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ สำหรับการเชื่อมต่ออยู่แล้วก็จะมีพอร์ตด้านในนี้อีกนะฮะจะมี ยู เอส บี เอ อีกหนึ่งช่องแล้วก็ตัว power outlet ซึ่งตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าให้น้อยไปนิดนึงและอย่างหนึ่งมันไม่ใช่พอร์ต Type C เนาะแต่อย่างว่าฮะรถออกมาปี สองพันยี่สิบสอง มันก็เลยยังเป็นพอร์ต Type A แบบนี้อยู่ Wireless Charge ไม่ได้มีมาให้จะเป็นหลุมเก็บของแทนนะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ มีที่วางแก้วน้ำมาให้สองใบอันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตนิดนึงนะฮะเพราะว่าสีดำตรงนี้มันจะเป็นรอยง่ายเพราะอย่างรถ test ที่เราได้มาคันนี้เนี่ยวิ่งมาเยอะแล้วมันก็จะมีรอยเนี่ยอยู่บริเวณนี้ใครซื้อไปเนี่ยก็ไปติดฟิล์มกันรอยกันได้อันนี้ก็แนะนำเพิ่มเติมนะเพราะลองสังเกตดูมันจะมีรอยข่วนเนี่ยค่อนข้างเยอะตรงสีดำเงาบริเวณนี้นะฮะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้หมดครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะแล้วก็หน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยมันจะเป็นเข็มอนาล็อกเนี่ยสองฝั่งและตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเราสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นแบบไหนมันก็จะมีให้เราเลือกอยู่คันนี้ไฟหน้าปรับเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงก็ปรับเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันไฟนี้ให้มาค่อนข้างจะเต็มระบบแล้วก็ให้มาดีลองสังเกตดูนะครับว่าออปชันเนี่ยให้มาดีนะครับไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยลำโพงคันนี้โหดสุดแล้ว Mazda ลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่งครับพร้อมกับซับวูฟเฟอร์นะฮะเสียงนี่โหดมากใครไปลองใครไปดูเนี่ยสามารถลองใช้ได้เลยอันนี้คือของดีจริงนะฮะลำโพง Mazda เบาะคนขับปรับไฟฟ้ามีเมมมาให้สองตำแหน่งแต่ว่าถ้าเป็นผู้โดยสารคนนั่งเนี่ยจะเป็นปรับ manual ธรรมดาอ่ะก็ได้มาฝั่งคนขับอย่างเดียวดูดีเลยนะฮะตัวของ Panoramic Sunroof มีมาให้เหมือนกันกระจกก็ตัดแสงออโต้แต่ว่าหนึ่งจุดอ่อนของภายในคันนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่มันจะรู้สึกว่าเล็กแล้วก็แคบนิดนึงถ้าลองเทียบกับ Honda Civic หรือว่า Corolla Altis เนี่ยคันนี้จะดูมีความกระชับสุดแล้วเนี่ยทุกอย่างจะดูพอดีมากด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะดูไม่ได้กว้างขวางเท่ากับคู่แข่งรวมถึงพื้นที่นั่งด้านหลังด้วยก็พื้นที่เนี่ยไม่ได้เยอะมากก็ถือว่าพอนั่งได้ legroom เหลือระดับหนึ่งแต่ headroom เนี่ยจะมีความแคบเล็กน้อยนะครับแต่เขาก็มีแอร์แถวสองสามารถปรับลมมาได้รวมถึงที่วางแก้วน้ำก็มีการติดตั้งมาให้สองใบ มาครับมาทดลองขับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี Fastback กันนะครับต้องบอกเลยว่าการขับขี่นี่คือจุดเด่นของ Mazda จริงๆภายในจะแคบยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่การขับขี่ต้องขับสนุกนะครับรถของ Mazda ซึ่งตอนแรกเราบอกไปว่าตอนนี้เราขับมาจนน้ำมันเนี่ยเกือบหมดละซึ่งพอเราเริ่มทดลองขับเนี่ยไฟส้มเตือนแล้วละครับอ่าแต่เดี๋ยวมาสรุปน้ำมันหนึ่งถังอันนี้ก่อนเลยละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไฟส้มแล้วซึ่งเราวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยหกร้อยเก้าสิบกิโลนะครับจากน้ำมันเต็มถังนะก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยตกอยู่ที่ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าวิ่งได้เยอะนะ เกือบเกือบเจ็ดร้อยกิโลเลยในการวิ่งทางไกล แต่ว่าถ้าเราไปใช้งานในเมือง ใช้งานในชีวิตประจำวันที่มันใช้ความเร็วน้อยหน่อย เจอรถติดมากขึ้นมาเนี่ย ผมว่าอัตราสิ้นเปลืองก็จะได้น้อยกว่านี้ ผมว่าน่าตกที่ สิบ ต้นๆน่ะ เครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ หนึ่งถังก็อาจจะวิ่งได้สักประมาณ สี่ร้อย โล แต่พอวิ่งทางไกลเนี่ยมันจะเข้าทางเครื่องยนต์คันนี้นิดนึง มันจะประหยัดขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยครับ ก็มาจบที่ หกร้อย กว่ากิโล ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ feeling การขับขี่ ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะ คันนี้เข้าโค้งทุกโค้งอยู่หมด การขับขี่ดีมาก รวมถึงการเก็บเสียงเนี่ย ผมว่าคันนี้ทำดีนะครับ ดีกว่า Honda Civic ด้วย ถ้าเป็นคนนั่งด้านหน้าเนี่ย การเก็บเสียงจะดีมาก แต่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเสียงลมเข้ามารบกวนบ้าง แต่ก็ถือว่ายังพอรับได้อยู่ แต่ด้านหน้าเนี่ยเก็บเสียงดีเลย แล้วเดี๋ยวดูอัตราเร่งกันนะฮะ เนี่ยลองเติมคันเร่งให้ดู เนี่ยแรงปลายเนี่ยมันจะวิ่งนะครับ ช่วงต้นเนี่ยมันจะไม่ได้มีความจี๊ดจ๊าดอะไรมากนะ ตามสไตล์เครื่องยนต์ของ Mazda แรงมันจะน้อยหน่อยเนี่ยเข้าโค้งนะฮะ เห็นไหมฮะ เข้าโค้งนี่อยู่หมัดเลย ขับดีมาก คันนี้ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้า MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังก็เป็น Torsion Beam นะ แต่ว่าเซ็ตมาได้ดี ขนาดเป็น Torsion Beam นะเนี่ย เข้าโค้งคือดีมากจริง เส้นทางนี้เหมือนแบบเกิดมาเพื่อ Mazda จริง ทางโค้งทางเขางี้นะครับ วิ่งสนุกมากคันนี้เนี่ยถ้าเรา แช่อยู่ที่ความเร็วสูงแล้วเนี่ยเกิน แปดสิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อย อย่างเงี้ยรถมันจะเหมือนแบบติดลมบนละมันจะวิ่งสนุกมาก มันจะมีแค่ช่วงต้นที่แบบ ต้องพยายามเข็นขึ้นมานิดนึง ถ้าเป็นเครื่องยนต์ของ Mazda ครับเนี่ย แต่ handling ดีมากการเข้าโค้งเห็นไหมฮะ เกาะหนึบแน่น ขับสนุกนะฮะ เขามีตัว paddle shift มาให้ด้วยนะ เราสามารถเล่นได้ แต่ว่าการลากรอบแบบนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของเครื่องยนต์ เอ็น เอ แหละนะฮะ ขับสนุกไว้ก่อน อัตราสิ้นเปลือง พอใช้ได้ พอจะรอดนะฮะ ถ้าเป็นทางไกลเนี่ยรอดอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าใช้งานในเมืองเนี่ยอาจจะกินน้ำมันนิดนึง ลองเติมคันเร่ง ถ้าความเร็วมันติดแล้วนี่ กดได้ยาวๆนะฮะคันนี้ เข้าโค้งก็ดีมาก ความเร็ว เก้าสิบ หนึ่งร้อย ขับดีเลยนะฮะ สบายนะ นะลากขึ้นมาได้ยาวๆ เสียงลมแทบไม่เข้าเลยนะ ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ เข้าโค้งคือดีจริง ใครขับนี่ต้องระวังนะครับ จะติดใจนะคันนี้ Mazda สามนี่ต้องยอมจริง ชอบมากเลยการขับขี่ของ Mazda สาม ให้ดู feeling นะฮะ พวงมาลัย อัตราเร่ง เนี่ยแรงปลายมันจะมีกำลังเยอะหน่อย รีดได้เยอะนะฮะ แรงปลาย หรือว่าอยากเล่น paddle shift ก็ได้ เราสามารถดึงเกียร์นะมาที่ฝั่งขวา อ่า shift down ลงมานะฮะเนี่ย เข้าโค้งดีมากคันนี้ดูดิ โอ้อันนี้ต้องยอมนะฮะ เรื่อง handling ของ Mazda เนี่ยดีมากการเซ็ตช่วงล่าง ขับสนุก การเก็บเสียงก็ดีและเสน่ห์ของมันจริงๆเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ ด้วยนะต้องยอมรับนะครับว่าคือตอนนี้คู่แข่งอย่างพวก Honda Civic อะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดละอันนั้นมันก็จะมีความแรงของมันแหละแรงในระดับหนึ่งเลยนะแรงบิดสามร้อยกว่านิวตันเมตรแต่ว่าถ้าแรงปลายเนี่ย กำลังมันจะน้อยพอเป็นพวกไฮบริดเนี่ยเพราะว่ามันใช้มอเตอร์เนี่ยในการขับเคลื่อนเป็นหลักนะแต่พอเป็นเครื่องยนต์แบบนี้อยู่เนี่ยมันเลยได้เรื่องของแรงปลายเข้ามาช่วยแต่ว่าช่วงต้นเนี่ยแน่นอนมันสู้พวก อี เอช อี วี Honda ไม่ได้อยู่แล้วในตัวของ Mazda นะครับเนี่ยแต่ feeling เนี่ยมันก็จะได้แบบเนี้ยความคลาสสิกคือผมว่าจุดเด่นของรถเนี่ยมันก็ชัดเจนนะ Mazda เนี่ย ขับสนุกเน้นไปที่ผู้ขับขี่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนนะแน่นอนว่ารถทำมาเนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์ใครสักคนอยู่แล้วแหละแต่พอรถมันออกมาในเวเนี้ยมันเลยอาจจะตอบโจทย์ในคนกลุ่มน้อย ซะมากกว่านะครับมันไม่ได้แมสขนาดนั้นนะสไตล์แบบนี้เครื่องยนต์แบบนี้อัตราสิ้นเปลืองแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนเพราะหลายคนอาจจะต้องการความประหยัดแต่ว่าอันนี้มันได้มากับความสนุกนะถ้าเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ อันนี้ยังอยู่ในโหมดแมนนวลอยู่ฮะสมมติลอง shift down ลงมาเนี่ย เกียร์สามนะลากปุ๊บตบสี่ เนี่ยเข้าโค้งนะฮะ คือขับดีมากอันนี้ต้องยอมนะฮะ นี่ ครับ
เดินทางมาจากไหนครับ
อยู่นี่ครับกาญบุรีอยู่ปั๊มคาลเท็กซ์
เชิญครับ
ครับผม อ่ะฮะเมื่อกี้ เจอด่านนะครับด่านตรวจด่านตรวจอันนี้ไม่มีอะไรมาพาลองขับเรียบร้อยนะครับแล้วก็พาไปทักทายพี่ทหารกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาสรุปภาพรวมกันเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ Skyactiv ถ้าเราวิ่งทางไกลเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยจะโอเคอยู่แล้วแต่กลับกันเลยนะครับถ้าเราไปใช้งานในเมืองใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยตัวเลขมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะอาจจะตกอยู่ที่สิบนิดๆแต่ถ้าเจอรถติดแบบหนักๆเลยเนี่ยอาจจะมีแตะเลขตัวเดียวอยู่แล้วเมื่อกี้เราลองเติมน้ำมันคืนแล้วนะครับจากไฟส้มเติมเต็มถัง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็ราคาน้ำมันเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณลิตรละสามสิบสามบาทเมื่อกี้ก็ตัวเลขออกมาได้กลมๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเต็มถังนะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้แล้วก็ภาพรวมอื่นๆอย่างแรกที่ยังชอบอยู่คือเรื่องของการดีไซน์นะครับดีไซน์ของ Mazda ยังถือว่าสวยงามอยู่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป นานแล้วออกมานานแล้ว แต่หน้าตาเนี่ยยังถือว่าอยู่รอดนะครับสำหรับรถยนต์ในปัจจุบันนะแล้วก็จุดเด่นคือการขับขี่ที่ขับขี่ได้สนุก อันนี้คือจุดที่ Mazda ทำได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าจุดอ่อนมันก็มีอยู่บ้าง อย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าการเชื่อมต่อของตัว Apple CarPlay Android Auto เนี่ยมันเชื่อมต่อได้ช้า ถ้าเราลองเทียบกับรถรุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในเนี่ยที่มันอาจจะแคบกว่าคู่แข่งเนี่ยเล็กน้อยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดอ่อนของ Mazda อยู่แล้วในเกือบทุกรุ่นแหละคือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่มากรวมถึงพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันจะเล็กกว่าคู่แข่งครับถ้าลองเอาไปเทียบกัน และถ้าถามว่ารถคันนี้ มันน่าสนใจไหมเอาจริงอ่ะคือรถมันดี ขับดีดีไซน์สวยนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเรามีตัวเลือกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะไฮบริดไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะได้คันนี้ต้องยอมรับว่าใจก็ต้องรักจริงๆแหละต้องชอบในการขับขี่ที่สนุกนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่เราแลกมากับดีไซน์ที่สวยการขับขี่ที่ดีนะครับรวมถึงออปชันนะครับก็ให้มาดีงานประกอบคันนี้ก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองไปเปรียบเทียบแล้วว่าเราเนี่ยคิดว่าคุ้มค่าเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าลองเทียบกับคู่แข่งเนี่ยอย่าง Honda Civic อย่างนี้นะฮะคันนี้ถือว่าราคาถูกกว่านะครับในตัว Mazda สามมาได้กล้องรอบคันมาด้วยได้ Blind Spot มาด้วยนะครับก็ถือว่าให้มาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยถึงวันนี้จะปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว แต่ผมว่าออปชันคันนี้ยังถือว่ารอดอยู่ อาจต้องไปชั่งใจในเรื่องเครื่องยนต์กับอัตราสิ้นเปลืองแล้วว่าเราเนี่ยโอเคมากน้อยแค่ไหน ถ้าแลกมากับการขับขี่ที่ได้ feel แบบนี้ขับขี่สนุกแบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่องเครื่องยนต์ที่เป็น Skyactiv อยู่เนี่ยแน่นอนว่า Mazda เนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการแถลงออกมาแล้วว่าปีนี้เนี่ยช่วงปลายปีเราก็จะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ Mazda เนี่ยร่วมมือกับทางฉางอันเนี่ยนำเข้ามาขายรวมถึงในปีถัดๆไปเนี่ยก็จะมีรถเนี่ยเข้ามาอีกหลายรุ่นนะก็จะเป็น พี เอช อี วี เป็นไฮบริดนะครับมันก็จะไล่กันตามไทม์ไลน์ไปอันนี้ก็ต้องรอติดตามครับว่า Mazda เนี่ยจะมีการขยับตัวยังไงบ้างรวมถึงเขามีการลงทุนเพิ่มในประเทศนะครับปีหน้า ห้าพัน ล้านนะครับในการผลิตรถยนต์นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีไม่ได้อยู่เฉย Mazda ก็คงยังอยู่ในไทยต่อไปแน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดในการรีวิว Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี Fastback ในวันนี้นะครับคิดเห็นกันยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย